สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ กระเทยอยากรู้
กระเทยอยากรู้
ตูตูอยากเล่าค่ะ
ตุ๊ดตูอยากเล่าค่ะ
ท่าเก๋มาก
ค่ะสำหรับวันนี้
กลับมาพบกันอีกแล้ว
ใช
หลัง่จากพายุเข้ามาช่วงหนึ่ง
นะคะ
อายุอะไรคะ
ช่วงนี้กลับมานะฮะกับกระเทยอยากรู้จุดอยากเล่าอุ้ยดูสิไม่ได้พูดนานนะฮะกับห้าสาวสวยค่ะนะ
พายุอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ
สวยค่ะ
คะสวยทุกคนไหม
ทุกคนค่ะ
สวยทุกคนค่ะ
นะฮะวันนี้เรามีข่าวเก๋ๆข่าวเลิศๆมาฝากนะฮะกับเทรนด์ดีๆต่างๆมากมายทีเดียวบอกท่านผู้ชมเลยว่าต้องดูให้จบรายการนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ อ่ะเริ่ม
เริ่มกันที่
เริ่มกันที่เป็นถือว่าเป็นการอัปเดตเทรนด์ทรงผมนะคะที่เรียกว่าเป็น5เทรนด์ทรงผมอมตะที่แบบว่าฮิตตลอดกาลของคนดังเลยก็ว่าได้นะคะ มาที่อันดับแรกกันเลยค่ะทรงแรกมาริลีนมอนโรค่ะ รู้กันดีใช่ไหมคะว่าทรงนี้เป็นทรงที่อมตะจริงๆก็คือ
ใช่
เป็นผมบลอนด์สีขาวสีแบบว่าบลอนด์แล้วก็ดัดหยิก
ใช่
อ่ะฮะ
ให้แบบสวยๆเราอาจจะเคยแบบว่าคุ้นเคยกันดีในหนังไทยนะบางเรื่อง
อืม
อ่าฮะ
ก็จะมีแบบหนังพีเรียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเก๋
อ๋อ
ทรงแรก
นะทำยากด้วย
จริงๆถ้าหน้า
อืม
ใช่
ไม่สวยจริงทำก็ดูเป็น
ใช่ก็ตายเหมือนกัน
นี่ถ้าอย่างนี้ทำปั๊บน่าจะเป็นซาลาเปามีขนทันที
คุณย่านะ
เหมือนคุณย่า
จริงเหรอ
นี่หน้าอย่างนี้เลยนี่อ่ะโอ
ได้นะคะ
อืม
เคทรงต่อไปค่ะที่รัก
ทรงต่อไปแหมทรงนี้ถ้าพูดถึงชื่อก็คงจะแบบรู้ดีฟาร่าฟา
อะไรอ่ะ
ฟาร่า
อืมฟาร่า
ร่า
ฟาร่า
หลายคนคุ้นชื่อกับชื่อว่าฟาร่าแต่รู้ไหมคะว่าฟาร่านี่ก็คือมาจากทรงผมของฟาร่าฟอร์เชตซึ่งเป็นนักแสดงทางฮอลลีวูด
นางมีชื่อเหรอ
อืม
บ้าน
นาง
นาง
เรา
มีชื่อ
มีชื่อเป็นชื่อของนางเลย
วงการนางงาม
นางเป็นคนใช่
วงการนางงามบ้านเราสมัยก่อนจะใช้ฟาร่านะ
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็มีนางเป็นคนริเริ่มทรงนี้จน
มีแต่ฟาร่ากัน
เออเออนางเก๋อยู่เด้
แบบ ได้ ตั้งชื่อทรงไม่เป็นทรงฟาร่าเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ทุกร้านทำผมทุกร้านจะต้องรู้จักไดฟาร่าหมดเลย
อ๋อ
ใช
นะจริง
รอไม่รู้อ่ะเกิดเป็นหัวผมสั้นอ่ะ
่ โดยเฉพาะนางงามเนาะฟาลงฟาร่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะทรงต่อไปเลย
ใช่
ทรงต่อไปทรงนี้เป็นทรงแบบเรียบหรูไฮโซนะคะทรงของเจ้าหญิงไดอาน่าค่ะก็คือเป็นทรงบ๊อบ
อืม
สั้นๆนี่แหละแต่ว่าเรียบหรูไฮโซดูดี
อ
อ
ทรง
ืม
ืม
นี้เหมาะกับคนที่แบบเป็นเหมือนผู้หญิงที่ดู working woman หน่อยอะ
ดูเป็น smart
ดูแบบว่า
ดู smart
ผู้หญิง
ดู
ดูแบบ
คล่องตัว
smart
คล่องแคล่ว
อะไรอย่างงี้ป่ะ
อย่างนี้หรือเปล่าผมสั้น
อย่างงี้ป่ะอารมณ์นี้ป่ะ
อาจจะเป็นสั้นๆได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ smart ไป
แต่ถ้าตัดไม่ได้เลยนะทำไมตัดมาฉันก็ไม่บอกร้านนะตัดทรงผู้หญิงแดนหน้าพอตัด
ได้หรอ
บ๊อบสั้นเก๋ๆ
มาเอ๊ะทำไมฉันเหมือนโกติวะฉันงงตัวเองมากเลย
อาจจะต้องอยู่ที่หน้าคนด้วยนั่นเอง
ฉันเหมือนมากเลย เหรอ
จริง
ทำไมหน้าฉันไม่สวยตรงไหน
มาทรงที่
ลมเสีย
อย่าถามว่าตรงไหนเพราะมันเยอะพูดไม่จบกี่เบรกก็ไม่จบอ่ะ
ตรงไหน มา
อ้า
ส่งต่อไปค่ะ
ลมเสีย
ทรงต่อไปทรงที่4เป็นทรงของเจนนิเฟอร์ อนิสตันนะคะซึ่งทรงนี้เป็นทรงที่ชื่อว่าราเชลมาจากซีรีส์ของอเมริกาที่ชื่อเรื่องว่า
อืม
Friends นะคะ
ค่ะ
เป็นทรงที่ยังคงทิ้งความนิยมอย่างอมตะเอาไว้ให้สาวสาวทั่วโลกถึง 11 ล้านชีวิตตัดทรงนี้ตามเธอค่ะ
11 ล้านชีวิตตัดทรงนี้
ใช
ทรงอะไรนะคะทรงอะไรนะคะ
่เนี่ยเขาบอกมาบอกทรงราเชล
เรเชล
เสียดายนะฮะเราไม่ได้เตรียม
ราเชล
อ๋อ
เราไม่เตรียมรูปทรงผมต่างๆมา
เนี่ย ทรงคล้ายๆทรงอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างเงี้ยแต่สั้นกว่านี้นิด
แต่สั้นกว่านี้เหรอ
อ่า
นึง
เออทรงปิดกรามไงทรงผู้อีสานชอบตัดอย่างเงี้ย
อ้าย
ทรงอีสานก็ชอบตัดนะทรงปิด
อุ้ยแรง
พี่เบิ
กรามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณ
ร์ดแรงไป
นะ
หน้าเล็กเรียวมากไปกัดเข
นะ
เคยจะตัด
า
ตัดไม่ได้
ทำไม
ตัดไม่ได้ไม่เอาเพราะฉันที่อีสานฉัน
สุนารีราชสีมา
go inter แล้ว
อืม
อ่ะทรงต่อไปมีไหมคะ
อ่ะทรงสุดท้ายเป็นทรงของวิกตอเรียเบคแฮมมีช่วงหนึ่งที่
เป็นทรงที่เก๋ฉันชอบ
ฮิตมากว่าเป็นทรงบ๊อบเทหัวทุยนั่นเองที่เรารู้จัก
เออ เทคือเทมาข้างหน้า
อืม
บ๊อบเทหัวทุย
หัวทุยที่แปลว่าควาย
เปล่าไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะทำให้
่
หัวทุยทุยก็คือหัว
หัว
หัว
ไม่แบน
โหนก
อ๋อ
นะหัว
หัว
หัวไม่แบนโอเค
ดูโหนกโหนก
โหนกใช
ฉันเหมือนฉั
สวย
่
นไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะ
อืม
ตอบอะไรก็ไม่รู้
เพิ่งรู้ปะ
ก็พี่ยังหัวโปกอยู่แหม
ว้ายอย่าไปใช้คำว่าหัวโปกฉันตัดผมทรงนี้เพราะพี่แหม่มสุ
ว้าย ข้าม
เหมา
ริวินะ
ข้ามข้ามจากข้ามจากเทรนด์
อ่ะ จบไป
อ่า
ผม
แล้ว
ฮะ
ก็ไปเทรนด์ตรงหน้าอกดีกว่าไหม
ใช่
ใช่
หน้าอก
อ๋อ
ค่ะ
หน้าใจ
ไล่ลงมาเรื่อย
หน้าอก
ใช่เพราะ
รู้สึกคุณจูนจะมีเรื่องหน้าอกบึ้มๆมาให้เรา
ๆเรามี
ใช่
ตอน
หรือเปล่า
เออ
นี้
ค่ะ
เออเออ
หน้าอกหน้าใจเราต้องยอมรับนะคนทำเยอะ
เป็นเรื่องที่ฮือ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอเป็นเรื่องปกติไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่มันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
เพราะฉะนั้นขอข่าวช็อกๆเกี่ยวกับหน้าอกสักข่าวหนึ่งได้ไหมคะคุณจูน
เป็นเรื่องที่ฮือฮามากค่ะคือว่าคุณทวดวัย65
ค่ะ
ปียกเครื่องอัพเต้าเป็นรางวัลชีวิต
เท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่นะคะ
65
65 ป
65
ี
ตายแกยังมีชีวิตอยู่อีกนะคะคุณผู้ชม
65 ค่ะ
ทวดผู้ดีวัย 65 ปีตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่โดยการผ่าตัดเพิ่มขนาดจากไซส์
อืม
A เป็นไซส์ F หลังจากต้องทนทุกข์ทรมานมานานมาหลายปีในที่สุดนางก็สามารถอัปเดต
อัพเด้งเด้งเด้งได้เลยใช่ไหม
กลับมาเป็นสาวอีกครั้ง
จริงเหรอ
ใช่
ทุกวันนี้จากถุงกาแฟ กลายเป็นซาลาเปา
ใช่กลายเป็น ซาลาเปาเด้ง
โอ้ยดูนม
จริง
ดึง
มันก็ตึงใหญ่มาก
เหรอเออไฮอ่ะ
ดูนมชีสิคะเนี่ย
ใหญ่มาก
นี่ไงนี่ไงภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ
ใหญ่ไหมใหญ่
โอ้โห้เด้ง
ย
ไหม
อุ้ยนมแต่
มาก
ขับอะไรเนี่ย
ทำไมก่อนทำนมแกไม่ทำหน้าซะหน่อยเนาะเราไม่เข้าใจแก
ไม่แต่ถ้าพูดถึงวัยแต่ถ้าพูดถึงวัยชีชีก็โอเคนะ60กว่านะอย่า
แกต้องทำหน้าก่อน จริงเหรอ
ใช่ใช่
ลืมนะ
เออก็ได้
อย่าลืม ทำนมมาแล้วชีไม่ช็อกขาเตียงชีก็โอเคนะ นมชีขนาดนั้น
แรงมากเลยอ่ะ
ดิฉันเชื่อว่าชีคงเดินตรงๆไม่ได้อะ
ใช่
เออนะ
นี่นางคงเดินอย่างเงี้
ใช่ไหม
ฮะ
ยพี่เดินอย่างเงี้ย
เหมือนน้องจูนเลยใช่ปะ
แล้วหน้าอกอย่างเงี้ย ไม่หนูหน้าอกเล็กอย่ามาสิ
เออ
ลอยเผยว่าเขารู้สึกมั่นใจมากตั้งแต่ทำหน้าอกมาเพราะเขามี
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกว่าเขาจะดูเด็กขึ้นมาทันทีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่าฮะ
ค่ะ
จริงเหรอ
หลังจาก ใช่
ใช่
เพราะว่าวัยของลอยเนี่ย65 ปีแล้วเนื้อหนังก็หย่อนยานแล้ว
ใช
อ๋อ
นางสามารถเหมือนเพิ่มเต้าเพิ่มขนาดอ่ะให้ใหญ่แล้วกลับมาเป็นวัยสาวอีกครั้ง
่ อื
ถ้า
ล่าสุด
ม
ว่า
ล่าสุดนี้นางมีที่เขาบอกว่านางไปออกเดทกับเด็กอายุเท่าไหร่นะ24
เออ
ใช่
ปะ
จริงเหรอ
เด็กอายุ 24
โอ้
เด็กอายุ
เออเลิ
ยเล
24
ศ
ิศ
ซึ่งพี่เบิร์ดก็ยังทำไม่ได้นะคะ
เด็กมาก
เคยเคยจ้าฉันเคยออกกับเด็กอายุ14จ้า
สามชั่วอายุคนมาก อุ้ย
อืมวัย
ใช่
พากผู้เยาว์
65
เลิศมาก
มากคุณแม่
พระผู้เยาว์หรือเปล่าคะ
ไม่พักผู้ยาวออกเด็ก14จริงๆเด็กดมกาวแถวบ้านชอบมากเลยอ่ะฉันมีความรู้สึกฉันปลาบปลื้มกับเด็กพวกนี้มาก
โอ้ย
พี่เบิร์ดเถื่อนนะจริง
ไม่เถื่อนนะเธอเขาดมกาวแล้วเขาดูฟุ้งอะพูดอะไรเขาทำตามหมด
อ๋อ
บอกฉันสวยเขาชมฉันสวยอะข่าวเธอข่าวเธอข่าวเธอไม่ได้ตำรวจจับฉัน
อ๋อ ชอบตรงนี้
สำหรับการทำศัลยกรรมครั้งนี้
ค่ะ
ใช้เงินไป 4,250 ปอนด์
โอ้ยคูณ
แต่ยังไงเธอก็ไม่
เท่าไหร่อ่ะ
50 คูณ50
แต่ยังไงเธอก็ไม่ทำหน้านะจริงเธอก็ทำนมก่อนเลย
คุณไม่ทันสมองไม่นั่นแล้ว
จากการที่นางเก็บหอมรอมริบตั้งแต่สาวๆเพื่อแบบวันบั้นปลาย
ไม่เก็บไว้ทำงานศพนะ
โอ้
ชีวิต
งง
เก็บ
โอ้ย
ใช
โอ้ย
เกือบ
่
เก็บไว้ตั้งแต่
200,000
แรง
สาวๆเลยเหรอ
นางหวังว่าบั้นปลายชีวิตนางจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแต่ไม่ได้แล้วไงเพราะนางอยากสวย
โอ้ยอุตส่าห์รอ
อืม
ก็เลยเอาเงินไปทำหน้าอกก่อน
65ไปทำหน้าอกไม่เก็บไว้ทำอะไรเลยเหรอแบบ
อย่างพี่เบิร์ดอะเก็บไว้ทำหน้าบ้างไหมถ้าเป็นพี่
อืม ทำหน้าดีกว่าเนอะ
ไม่มี
เบิร์ด
ไม่พี่เบิร์ดลดความอ้วนก็สวยแล้วไม่ต้องทำ
เนี่
โอ
อะไรแล้ว
ยแหละอาร้ยาพูดโอเคแหละชอบตรงนี้
ย
ค่
อวยพร
อารยา
หารู้ไหม
กัน
ะ
ก็เก๋จริง
ว่าสิ่งที่ยากที่สุดยิ่งกว่าการทำหน้าคือการลดความอ้วนของนาง
<laughs> ใช่แล้วความอ้วนคือยากมาก
แต่พี่เบิร์ดทำนม่หน่อยก็ดีนะเพราะตอนนี้หน้าอกเหมือนจะห้อยแล้ว
ใช
พี่เบิร์ดไม่ชอบทำนมค่ะ
ทำไมอะคะ
เอา
พี่เบิร์ดก็รู้สึกว่าพี่เบิร์ดเป็นผู้หญิงพี่เบิร์ดไม่ต้องทำ
ทำไมอะคะ แล้วพี่เบิร์ดต้องอยากทำอะไรอะ
ทำไมอะ
มึงไม่ดูเหรอว่าตรงไหนที่กูควรทำแหมระหว่างนมกับหน้ากูต้องทำหน้าก่อนสิ
คะชีวิตนี้ <laughs>
โอ้โหพูดหลอดยัง